คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ความร่วมมือครั้งสำคัญ กับบริษัทดาสท์บลูจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเคมีภัณฑ์ทางอุตสาหกรรม AdBlue by DasBlue นะคะน้ำยาบำบัดไอเสียสำหรับรถยนต์รถบรรทุก และเครื่องยนต์ดีเซล ที่ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับสูงนะคะยูโร5 6 7 ที่มลพิษต่ำและถูกติดตั้งระบบบำบัดไอเสียจากโรงงานผู้ผลิต AdBlue ทำหน้าที่แปลงไนโตรเจนออกไซด์นะคะในไอเสีย ที่ออกจากเครื่องยนต์ดีเซลให้กลายเป็นไนโตรเจนและก็ไอน้ำไปเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นอกจากนั้นภายในงานนะคะทางคณะยังได้เปิดโอกาสให้กับสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติได้เยี่ยมชมห้องปฏิบัติการนะคะที่ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยที่ใช้ในการทดสอบสารเคมีบำบัดไอเสีย เพื่อแสดงคุณภาพของน้ำยาเคมี AdBlue ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดยบริษัทดาสท์บลูจำกัดนะคะและทำการทดสอบคุณภาพ โดยภาควิชาวิศวกรรมเคมีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลพร้อมด้วยการจัดเสวนานะคะถึงความจำเป็นในการใช้รถใช้ถนน รวมถึงความห่วงใยต่อสิ่งแวดล้อมและคุณภาพอากาศในเมืองหลวงอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วที่มาของความร่วมมือในครั้งนี้มาจาก ความร่วมมือของทางภาควิชาวิศวกรรมเคมีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลที่ได้ร่วมมือกับทางบริษัท ดาสท์บลู ครับจริงๆแล้วทาง ภาควิชาวิศวกรรมเคมีของเราเนี่ยได้ทำการทำ เคมีวิเคราะห์ให้กับผลิตภัณฑ์ของบริษัท ดาสท์บลู เนี่ยมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เนื่องจากทาง บริษัท ดาสท์บลู เองมีแนวคิดที่จะต่อยอดขยายขีดความสามารถมาเป็นผู้ผลิตตัวน้ำยา AdBlue by DasBlue ขึ้นมาเองเพื่อให้สอดคล้องตามมาตรฐานของ ISO 22241 ทางภาควิชาวิศวกรรมเคมีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลก็มีความยินดีที่จะสนับสนุนแล้วก็จะ ปรับตัวห้องทดสอบของเราให้รองรับตามมาตรฐาน ISO 22241 แล้วก็ เตรียมพร้อมรับกับตัวปริมาณของการตรวจวิเคราะห์ที่เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ก็ตัวเคมีภัณฑ์ Dust Blue นะครับ AdBlue by Dust Blue เนี่ยก็จะเป็นส่วนช่วยในการที่ทำให้การกำจัดไอเสียของเครื่องยนต์ดีเซลสมัยใหม่นะครับในยูโร 5 และต่อไปในอนาคตยูโร 6 นะครับมีประสิทธิภาพดีมากขึ้น แล้วก็ลดการพึ่งพิงการนำเข้านะครับ เพราะว่าผู้ผลิตในไทยก็คือ Dust Blue เนี่ยสามารถผลิตตัว AdBlue ได้เองในไทย ซึ่ง AdBlue เนี้ยจะใหม่สดแล้วก็ ตรงตามมาตรฐาน ISO 22241 ครับ หัวใจหลักของ AdBlue เนี่ยคือถ้ายิ่งใหม่ยิ่งสดเนี่ยตัวเคมีเนี่ยจะ effective มากขึ้นครับด้วยความที่รัฐบาลเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นรถที่ส่วนมากมาจากยุโรปครับรถยุโรปเนี่ยก็จะปริมาณนำเข้าก็จะไม่เยอะมากครับเพราะว่ากลุ่มเดียวที่ใช้เลยคือรถยุโรปแต่พอรัฐบาลปรับการบังคับ เมื่อ 1 มกราคม 2567 เนี่ยให้มาใช้ให้รถบรรทุกและก็รถเล็กเนี่ยมาเริ่มใช้ Euro 5 พอเริ่มใช้ Euro 5 ปั๊บเนี่ยรถบรรทุกเองเนี่ยก็จะต้องมีการใส่ DasBlue ใส่ AdBlue เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อทำการให้ comply เครื่องยนต์เนี่ยตามมาตรฐานไอเสียที่รัฐบาลถูกบังคับใช้ครับผมรถยนต์และรถบรรทุกที่ใช้ AdBlue นะครับก็จะ 1 คือปล่อยมลพิษต่ำครับ คือทุกวันนี้ที่เราเห็นเนี่ยรถที่วิ่งกันอยู่ทั่วไปอะครับรถบรรทุกเนี่ยจะค่อนข้างปล่อยมีควันกันนะครับซึ่ง AdBlue เนี่ยจะมาช่วยในการเรื่องกำจัดไนโตรเจนออกไซด์โดยเฉพาะ ซึ่งในระบบ Euro 5 เองเนี่ยก็จะมีระบบที่เก็บและกำจัดควันอยู่แล้วนะครับ AdBlue เนี่ยจะเป็นส่วนช่วยในการกำจัดกลิ่นก็ซึ่งเป็นก๊าซพิษนั่นเองครับผมตัว AdBlue เองนะครับณปัจจุบันนี้บริษัทเราเนี่ยเป็นเจ้าแรกในไทย เป็นผู้ผลิตแรกในไทยที่ comply ตาม ISO 22241 นะครับ ซึ่ง AdBlue ของเราเนี่ยเป็น AdBlue ที่มีคุณภาพดีที่สุด ผมต้องใช้คำว่าเราใช้ AdBlue ที่มีคุณภาพสะอาดที่สุดณวันนี้ ซึ่ง หลาย ๆ ผู้ผลิตรถยนต์ที่ปัจจุบันมีการใช้ AdBlue by DasBlue นะครับ ก็มี percentage การเคลมของระบบ AdBlue ที่ต่ำมาก หมายความว่าเขาเอาไปใช้แล้วอะฮะ ตัวรถแทบไม่มีปัญหาเลยครับ ซึ่งอาจจะต่างจาก AdBlue ที่นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านหรืออะไรแถวนี้ครับ ณ ปัจจุบันต้องบอกอย่างนี้เลยครับ ด้วยความที่พอ ISO 22241 เนี่ย พอเรา comply ได้ปุ๊บเนี่ยนะฮะ ตัว มหิดลเองเนี่ยเป็นผู้ช่วยในการ จัดการให้ตัว Standard ISO เนี่ย comply ได้เป๊ะตามมาตรฐานนะครับ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับว่า AdBlue เองเนี่ย เดิมทีเนี่ย มันมีหลายสารตั้งต้น ซึ่งพอมีหลายสารตั้งต้นเนี่ย เราใช้ Top Quality เลยครับ ซึ่งการมี Top Quality เนี่ยมันจะทำให้ตัว AdBlue เองมีคุณภาพดีที่สุด พอเรามาร่วมมือกับทางมหิดลเนี่ยเราเลยทำให้เรารู้ในโครงสร้างของเคมีเพิ่มมากขึ้น ว่าสิ่งที่มีอยู่ในตัวเคมีตัวนั้นเนี่ยเราจะสามารถเลือกใช้เคมีที่ดีที่สุดได้ถูกต้องนั่นเองครับ ถ้ารถมีความต้องการใช้ AdBlue อะครับ เปิดฝาถังดีเซลออกมาข้างๆ มีรูให้เติม AdBlue สีฟ้านะครับ
ครับ
เติม AdBlue ได้เลยครับ DasBlue ครับผมถ้าเป็นรถยุโรปนะครับ รถยุโรปเนี่ยจะเห็นตัวช่องเติม AdBlue เนี่ยตั้งแต่ถ้าเป็นรถนำเข้าตั้งแต่ประมาณหลังปี 2015 เป็นต้นมาจะเริ่มเห็นแล้วครับ โดยเฉพาะรถยนต์ Mercedes-Benz เนี่ยจะเปิดฝาถังน้ำมันดีเซลปั๊บเนี่ยจะเห็นช่องเติม AdBlue อยู่ข้างๆ เติมอันนั้นเป็น AdBlue ที่สามารถเติมได้เลยครับ เพราะ AdBlue ที่เกิดAdBlue ที่ผลิตโดย DasBlue ครับ comply ตาม ISO 22241 ที่ผู้ผลิตรถเลือกใช้เลยครับณวันนี้เนี่ยทางเราพร้อมแล้วครับที่เราสามารถ supply AdBlue ให้ทั้งผู้ผลิตรถ ให้ทั้งผู้ใช้รถได้เลยนะครับ แล้วก็ นับตั้งแต่ 1 มกราคม 2567 เป็นต้นมาครับมีทางเราเนี่ยมี supply ไปให้ผู้ผลิตรถหลายท่านแล้วครับซึ่งณวันนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นแล้วครับว่ามีรถรวมถึงรถบรรทุกที่มีปล่อยไอเสียอยู่ในมลภาวะต่ำเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆบนท้องถนนครับ
คือจริงๆแล้วต้นทุนที่สูงขึ้นเนี่ยมันมาตั้งแต่ผู้ผลิตรถยนต์แล้วครับที่เขาจะต้องเตรียมตัว
ใส่ระบบ
เครื่องยนต์ในระบบเนี่ยที่จะต้องสามารถรองรับตัว ที่จะรองรับการผลิตไอเสียคุณภาพสูงได้ครับจริงๆมันก็อาจจะมีส่วนในการที่จะไปเพิ่มกับราคาของรถยนต์บ้างนิดหน่อยแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะ กระทบมากมันจะมีการ subsidize ในส่วนอื่นๆผมคิดว่าเพราะว่าอันนี้เป็นนโยบายของทางประเทศเองที่อยากจะช่วย ขับดันเรื่องการพัฒนาคุณภาพทางด้านอากาศอาจจะมีการ subsidize ในส่วนของเรื่องของภาษีในส่วนอื่นๆอีก
AdBlue เป็นเคมีกำจัดไอเสียที่ใช้แล้วหมดไปครับ ตัว AdBlue เนี่ยก็จะใช้ในปริมาณที่น้อยมากถ้าเทียบกับตัวน้ำมันก็คืออยู่ประมาณ 5% ของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับซึ่ง AdBlue เนี่ยจะทำหน้าที่ในการกำจัด เรื่องของก๊าซพิษโดยเฉพาะนะครับ ต้องเรียนแจ้งอย่างนี้ครับรถเก่าเนี่ยจากที่เมื่อกี้ผมได้ พูดไปตอนที่เสวนากันนะครับว่ารถเก่าเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้มีระบบเข้ามาเนี่ยก็ไม่ต้องเติมแล้วก็เรื่องของระบบเนี่ยถ้าติดตั้งเพิ่มเติมเนี่ย เท่าที่ผมรู้นะครับในรถเล็ก มูลค่าค่อนข้างสูงมากในรถใหญ่ก็มูลค่าค่อนข้างสูงมากเหมือนกันซึ่งมันจะไม่สามารถ break even ได้ในระยะเวลาอันใกล้ครับ ก็
หลักหมื่น
รถที่เติมก็จะเป็นรถที่มีระบบติดตั้งมาจากโรงงานผู้ผลิตแล้วครับเพราะมันจะสอดสัมพันธ์ไปกับการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงในเครื่องยนต์ด้วยครับ ก็ ต้องเรียนแจ้งอย่างนี้ครับว่าณปัจจุบันเนี่ยด้วยเหตุที่ว่าเราเจอเรื่องปัญหาฝุ่นควันมลภาวะมากนะครับก็ส่วนหนึ่งคือเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นปัจจัยหลักในการ ที่ ปล่อยฝุ่นควันตลอดทั้งปี ซึ่งการเผาเนี่ยเป็นแค่ season แต่อากาศที่เราหายใจตลอดทั้งปีเนี่ยก็ ถ้าเรามีการกำจัดไอเสียที่ดีฝุ่นควันที่ปล่อยออกมาจาก พวกเครื่องยนต์น้อยก็จะทำให้เราเนี่ยครับมีอากาศที่สะอาดบริสุทธิ์มากขึ้นในการหายใจครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจน้ำยา AdBlue นะคะ สดใหม่ได้มาตรฐานที่ผู้ผลิตรถเลือกใช้ สามารถสั่งซื้อและสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Call Center 0929658989 และที่เบอร์นะคะ 0923818989 ได้เลยนะคะ